ผมอาจารย์คงรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังครับ ศรัทธานั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน ความงมงายก็เปรียบเสมือนหมอกหนาที่บดบังปัญญา ทำให้เราหลงทางได้โดยง่าย ในสังคมของเรานั้น มีผู้ทรงศีล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่มากมาย แต่ก็มีมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในคราบของนักบวช หรือผู้ทรงคุณวิเศษอยู่ไม่น้อยเช่นกัน คนเหล่านี้ใช้ความเดือดเนื้อร้อนใจ และความทุกข์ของผู้คนเป็นเครื่องมือในการหลอกลวง เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ซึ่งการกระทำเช่นนี้นั้น โบราณท่านถือว่าเป็นบาปกรรมที่หนักหนาสาหัสอย่างยิ่ง เพราะเป็นการทำลายทั้งทรัพย์สินและทำลายศรัทธาของผู้คนในคราวเดียวกัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากนครหลวงเวียงจันทร์ฝั่งเพื่อนบ้านสปป.ลาว หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่สงบสุข ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธที่เลื่อมใสในพระศาสนา และเคารพรักหลวงพ่ออิน เจ้าอาวาสวัดประจำหมู่บ้านเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่ออินนั้นเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านมักจะสอนชาวบ้านอยู่เสมอว่า เจ็บป่วยทางกายต้องรักษาด้วยยา ทุกข์ร้อนในใจต้องดับด้วยธรรมะ การกระทำของตนเองเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องกำหนดชะตาชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีชายแปลกหน้าวัยกลางคน เข้ามาตั้งสำนักเล็กๆอยู่ท้ายหมู่บ้าน ชายผู้นี้บอกว่าตนชื่ออาจารย์จักร เป็นผู้มีญาณวิเศษ สามารถมองเห็นอดีต ล่วงรู้อนาคต และสามารถทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้ อาจารย์จักรเป็นคนพูดจาฉะฉาน มีวาทศิลป์เป็นเลิศ ในช่วงแรก เขาได้ทำนายทายทักเรื่องเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านถูกเผงหลายเรื่อง ซึ่งแท้จริงแล้วเกิดจากการที่เขาลอบสังเกตและสอบถามข้อมูลมาจากพ่อค้ารี่ แต่ชาวบ้านที่ไม่รู้ทัน ก็พากันเล่าลือไปปากต่อปากถึงความแม่นยำของอาจารย์จักร ไม่นานนัก ชื่อเสียงของอาจารย์จักรก็โด่งดังไปทั่ว ชาวบ้านต่างพากันหลั่งไหลไปที่สำนักของเขา เพื่อขอหวยเบอร์ทำเสน่ห์ยาแฝดและทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ซึ่งอาจารย์จักรก็จะเรียกเก็บค่าครูในราคาที่แพงลิบลิ่ว เขาร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการหากินบนความเชื่อและความหวังของชาวบ้าน วันหนึ่ง นางคำศรีหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งลูกชายตัวน้อยของเธอกำลังป่วยหนัก ได้นำเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอมีไปหาอาจารย์จักรด้วยความร้อนใจ อาจารย์จักรได้ทำทีเป็นหลับตาเข้าฌานอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลืมตาขึ้นมากล่าวด้วยน้ำเสียงน่าเกรงขามว่า ลูกของเจ้าถูกผีปู่ตา ซึ่งเป็นเจ้าที่แรงสูงของที่นี่เล่นงาน เพราะครอบครัวของเจ้าเคยไปลบหลู่ท่านไว้ หากไม่รีบทำพิธีขอขมาครั้งใหญ่ ลูกของเจ้าจะต้องมีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวันนี้แน่นอน นางคำศรีได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจกลัวจนตัวสั่น รีบยกเงินทั้งหมดให้อาจารย์จักรเพื่อทำพิธี อาจารย์จักรได้ทำพิธีอย่างใหญ่โต มีการเผากระดาษเงินกระดาษทอง ร่ายคาถาที่ฟังไม่เป็นภาษา แล้วมอบน้ำมนต์ให้นางคำศรีนำกลับไปให้ลูกชายดื่ม พร้อมกับกำชับว่า ห้ามพาลูกไปหาหมอเป็นอันขาด เพราะผีปู่ตาท่านไม่ชอบยาฝรั่ง ให้กินแค่น้ำมนต์ของข้อนี้เท่านั้น นางคำศรีเชื่ออย่างสนิทใจ เธอนำน้ำมนต์กลับไปให้ลูกกิน แต่อาการของเด็กกลับยิ่งทรุดหนักลง จนกระทั่งหมดสติไป ด้วยความที่ใจจะขาด นางคำศรีจึงนึกถึงคำสอนของหลวงพ่ออินขึ้นมาได้ เธอรีบอุ้มลูกชายไปที่วัดทันที หลวงพ่ออินเห็นอาการของเด็กแล้ว ท่านก็กล่าวด้วยความเมตตาว่า โยมคำศรี นี่ไม่ใช่เรื่องของผีสางที่ไหนเลย เด็กมีไข้สูงจนชักต่างหาก รีบไปหาหมอที่สุขศาลาในเมืองโดยด่วนเถิด นางคำศรีจึงรีบพาลูกไปโรงพยาบาล หมอได้ฉีดยาลดไข้และให้น้ำเกลือ เพียงไม่นาน อาการของเด็กก็ดีขึ้นจนปลอดภัย หมอได้บอกกับนางคำศรีว่า โชคดีมากที่พามาทันเวลา หากช้ากว่านี้อีกนิดเดียว เด็กอาจจะสมองพิการหรือเสียชีวิตไปแล้วเพราะไข้ขึ้นสูงเกินไป วินาทีนั้นเอง นางคำศรีก็ตาสว่าง เธอรู้ในทันทีว่าตนเองถูกอาจารย์จักรหลอกลวง คำพูดจอมปลอมของเขาเกือบจะพรากชีวิตลูกชายของเธอไป ความโกรธและความเสียใจทำให้นางคำศรีวิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน แล้วป่าวประกาศเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านได้รับรู้ เมื่อชาวบ้านคนอื่นๆที่เคยถูกหลอกได้ยินดังนั้น ก็พากันโกรธแค้นและรวมตัวกันไปที่สำนักของอาจารย์จักรเพื่อทวงเงินคืน เมื่อไปถึงก็พบว่าอาจารย์จักรกำลังเก็บข้าวของอย่างรีบร้อนเตรียมจะหลบหนี เมื่อถูกชาวบ้านล้อมหน้าล้อมหลัง อาจารย์จักรพยายามจะใช้วาทศิลป์ของตนเพื่อแก้ตัว เขาอ้าปากหมายจะพูด แต่แล้ว เหตุการณ์ประหลาดอันเป็นผลแห่งกรรม ก็ได้บังเกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง แทนที่จะเป็นคำพูดที่ฉะฉานเหมือนเดิม เสียงที่ออกมาจากปากของอาจารย์จักรกลับเป็นเพียงเสียงอ้อแออ้อแอที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เขาตกใจเป็นอย่างมาก พยายามจะพูดอีกครั้ง แต่ก็ยังคงเป็นเสียงเดิม ลิ้นของเขาแข็งทืออยู่ในปาก ไม่สามารถเรียบเรียงเป็นคำพูดใดๆได้อีกต่อไป เขาชี้ไปที่ลำคอของตนเองด้วยแววตาที่ตื่นตระหนกสุดขีด ในที่สุด ลิ้นอันเป็นเครื่องมือหากินที่เขาเคยใช้เพื่อหลอกลวงผู้คน บัดนี้ได้ถูกกฎแห่งกรรมลงโทษให้มันไร้ซึ่งประโยชน์ใดๆอีกต่อไป เมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้น ก็ยิ่งมั่นใจว่า นี่คือผลกรรมที่ตามสนองคนชั่ว พวกเขาจึงได้ขับไล่อาจารย์จักรออกจากหมู่บ้านไป อาจารย์กำมะลอผู้นั้นได้กลายเป็นเพียงชายใบ้พเนจรที่น่าสมเพช ต้องเที่ยวขอทานเขากินไปตลอดชีวิต นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า บาปกรรมที่เกิดจากการใช้ความเชื่อทางศาสนา มาเป็นเครื่องมือหลอกลวงต้มตุ๋นผู้อื่นนั้น เป็นบาปที่หนักหนานัก ผลกรรมมักจะย้อนกลับมาลงโทษที่อวัยวะ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการทำบาปนั่นเอง ขอให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคน มีสติ ใช้ปัญญาในการไตร่ตรอง เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพในคราบนักบวชครับสำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ